แฟนคลับโล่งอก คู่นี้ไม่ได้เลิกกันฝ่ายหญิงเฉลยแค่คอนเทนต์ อีก อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆตั้งแต่เปิดตัวก็หวานเสมอต้นเสมอปลายกันมาตลอดไร้ข่าวโยงเสียหายระหว่างนางเอกสาวหวานเบนเรวิยานันท์และผู้ประกาศหนุ่มตี๋ชื่อดังออฟชัยนนท์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดสาวเบนทำแฟนคลับตกใจอย่างมากเมื่อโพสต์คลิปลง TikTok บี เอ็น ไอ วี ไอ วาย เอ็น ยู เอ็น เล่นคอนเทนต์เพลงโสดแล้วนะพร้อมแคปชั่นระบุว่า TikTok คนบันเทิงเบนเรวิยานันท์ ทำเอาแฟนคลับทั้งตกใจ และแซวสนั่นหนุ่มออฟเห็นคลิปคอนเทนต์นี้หรือยังจนสาวเบนไล่ตอบแฟนคลับอย่างน่าเอ็นดูว่าคอนเทนต์เลยล่ะค่ะ